ดูปลาการ์ตูนได้โดยไม่ต้องเปียก ต้องมาที่นี่เพอร์คูล่าฟาร์ม ฟาร์มปลาการ์ตูนแสมสาร ค่าเข้าชมถูกมาก ผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 40 บาทเท่านั้นเอง แถมมีกิจกรรมให้ทำอีกมากมายเลย เดินเข้ามาโซนแรกที่จะเจอ คือโซนสัมผัสสัตว์ทะเล พอกันทีกับการว่ายน้ำไล่จับปลา เพราะเขามีมาให้เราสัมผัสตัวเป็นๆได้เลย ทั้งฉลามทราย ดาวทะเล หมึกกระดอง ปูม้า แต่ระวังน้องหนีบนะ โซนต่อมาคือโซนอัญมณีใต้ทะเล โซนนี้จะมีปลาทะเลตัวเต็มวัยหลากสีสันว่ายเวียนเข้ามาทักทายเราไม่หยุดเลย ทั้งปลาการ์ตูนหลายสายพันธุ์ ฝูงฉลามครีบดำ ฝูงฉลามทราย และเจ้าหมึกกระดองตัวใหญ่เบิ้ม ถ้าทุกคนสังเกตบริเวณขอบบ่อ จะมีข้อมูลของปลาให้อ่านกันด้วยนะ อีกโซนที่รู้สึกเพลินมาก มีชื่อว่าสีสันใต้ท้องทะเล โซนนี้จะมีลูกปลาการ์ตูนนับพันตัวเลยว่ายเข้ามาทักทายไม่ขาด และโซนนี้ไม่ได้มีแค่ปลาการ์ตูนนะ ยังมีปลาเก๋า ปลากระพงแดง กระเบน ปลาโลนัน ฉลามครีบดำ ฉลามเสือดาวตัวยักษ์ ที่ล้วนหาชมตัวเป็นๆได้ยากมาก ที่เด็ดไปกว่านั้น โซนนี้เราจะได้เห็นวิธีการเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนด้วยนะ จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ของฟาร์มคอยให้ข้อมูลเราด้วย แถมยังมีการจำลองระบบนิเวศชายฝั่ง เราจะได้พบทั้งปลาตีน ปูก้ามดาบ และต้นโกงกาง ที่หาดูได้ยากมากแล้วในตอนนี้ มาถึงโซนสุดท้าย ห้อง mini theater ห้องสำหรับจัดสัมมนาอบรม แคมป์ค่ายต่างๆ ได้อารมณ์เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยนะ ที่เพอร์คูล่าฟาร์มยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางทะเลอีกด้วย สามารถรองรับการทัศนศึกษา จัดค่ายวิทยาศาสตร์ แคมป์ต่างๆ ได้ด้วย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงเรียน มหาวิทยาลัย หน่วยงานต่างๆ โดยวิทยากรมากประสบการณ์ ทั้งสนุก ทั้งได้ความรู้ ต้องที่นี่เลยเพอร์คูล่าฟาร์ม ฟาร์มปลาการ์ตูนแสมสารชลบุรี